ช่วง Set Me Free เช้าวันที่ 24 ธันวาคม 2559 ซึ่งเป็นวันคริสต์มาสอีฟนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราตื่นเช้ามาในบรรยากาศของเมืองจีน เป็นเมืองจีนแผ่นดินใหญ่ก็เราอยู่กันที่เมืองจูไห่นะคะ สภาพบรรยากาศเนี่ยแทบจะไม่แตกต่างจากฮ่องกงเลย เพียงแต่ว่าดูสีของตึกเขาจะดูเก่ากว่าเท่านั้น แต่ว่าเมืองของเขาเนี่ยสภาพภูมิประเทศคือเป็นภูเขา เป็นภูเขานะ ถ้าโซนซ้ายจะเป็นภูเขา ถนนกั้นกลาง และโซนขวาจะดูเป็นเมือง ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งค่ะ ตอนนี้เบสก็อยู่ที่จีนแล้วนะคะ อยู่ที่เมืองจูไห่ อยู่ที่วัดที่ชื่อว่าวัดผู่โถ สวยมาก ดูสิ คือพอใช้กล้อง GoPro ถ่ายเนี่ยจะเห็นถึงความกว้างของ ตัวประตูแล้วคือแบบสวยงามมาก ตอนนี้เนี่ยฝนเพิ่งจะเหมือนแบบหยุดตกไป แต่ว่ามันก็คือเหมือนตกเล็กๆอยู่ ก็มีความลื่นนิดหน่อย โอ้ย สวยมาก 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 สวยมากมาก อุ้ยแล้วข้างหลังเป็นเขา สวย จริงๆ สวยมาก ตอนนี้คือฝนตกแล้ว แล้วอากาศหนาวมาก ตอนนี้เบสก็ได้เดินมาข้างในของวัดผู่ถ่อแล้วนะคะ ถ้าหากว่าเรียกชื่อผิดขออภัยนะ คือข้างในเนี่ยเขาก็จะแบบเป็นสถาปัตยกรรมแบบของจีนเนาะ แล้วข้างในเห็นไหม ก็คือจะเป็นเอกลักษณ์ของเขานะ คือสวยงามมากเลยนะคะ แล้วก็ทางฝั่งนี้นะ ก็สวยงามเหมือนกันเห็นไหม สวยจริงอะไรจริงนะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยฝนตกแล้วก็อากาศหนาวมากนะคะ ต้องบอกว่าตั้งแต่ที่ไปเที่ยวมาเนี่ย รอบนี้หนาวสุดเลย ขนาดญี่ปุ่นเนี่ยที่ไปเมืองข้างนอกชื่อเมืองอะไรจำชื่อไม่ได้แล้วอะ คือหนาวว่าหนาวแล้วนะ แล้วมาเจอตรงนี้เนี่ย คือหนาวมากหนาวแบบ สุดๆ ปกติเป็นคนแบบขี้ร้อนแล้วก็ไม่ใส่เสื้อกันหนาว แต่มารอบนี้นี่คือแบบใส่เสื้อกันหนาวตลอดเวลาเลย อยากจะบอกเลยว่าจุดที่มองแล้วสวยที่สุดคือจุดนี้ คือเหมือนกับว่าเรายืนหันหลังอะค่ะ แล้วก็ให้เห็นแบบ ประตูข้างหลัง คือสวยมาก สวยมากจริงๆ คือครั้งหนึ่งในชีวิตอะควรจะมาเที่ยววัดจีน หลังเบสเป็นพระแล้วก็มีน้ำพุด้วยสวยงามมากเลยนะคะ แบบพอเข้ากับข้างหลังที่เป็นประตูอะ ตอนนี้เบสมาอยู่ที่พระราชวังหยวนหมิงหยวนกำลังจะไปดูโชว์นะคะ ตอนนี้อากาศเย็นมากหนาวแบบแล้ว แต่ดีโชคดีมากที่แบบมาแล้วแบบเจออากาศเย็นๆนะ อันนี้เป็นวันคริสต์มาสอีฟนะคะ เราก็มาฉลองคริสต์มาสอีฟกันที่ จูไห่เนาะเพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นด่านกงเป่ยเป็นด่านที่สำหรับข้ามมาจากมาเก๊าอะไรแบบนี้ก็จะเป็นด่านข้ามนี่เขาจัดเป็นคริสต์มาสด้วยสวยมากเลยนะคะ ก็ happy อากาศเย็นประมาณ10กว่าองศาได้ตอนนี้เดี๋ยวเราก็เข้าไปช้อปปิ้งกันดีกว่า ตอนนี้เบสมาอยู่ที่ตลาดกงเป่ยแล้วนะคะ เป็นตลาดที่ มีร้านขายของเยอะแยะ แต่ของส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นของก๊อปปี้ก็คือเป็นของจีนตลาดกงเป่ยอ่ะคืออยู่ที่เมืองจูไห่นะคะ มันจะอยู่ตรงใต้ดินของด่านกงเป่ยอะไรสักอย่างเนี่ยเบสก็กำลังจะเดินตามหาพวกของคิตตี้แล้วก็ของ gift shop นะคะ แล้วเจอแล้วร้านคิตตี้นะคะ เดี๋ยวขอส่องดูหน่อย มันดูน้อยอ่ะ มันดูเป็นแบบ
ก็เดินไปดูเรื่อยๆจานชามคิตตี้
จานชาม แต่คือจานชามคือขี้เกียจแบกกลับ แต่อันเนี้ยน่ารักมากแต่ว่าไม่พอแสน ภายหลังจากที่เราได้ไปช้อปปิ้งที่มินิโซแล้วนะคะ ของตลาดกงเป่ยเราก็ออกมาข้างนอกแล้วก็กำลังจะเดินตรงไปที่เซเว่นเพราะว่ามันเหลือเวลาอีกน้อยมากแล้วนี่นะคะ เราเดินมาถึงเซเว่นของกงเป่ยแล้ว ตรงด่านกงเป่ยแล้วเข้าไปดู
รอตรงนี้ไหม
ว่ามีอะไรบ้าง ค่อนข้างเล็กก็ บวยโดเรมอนหรือเปล่า บวยโดเรมอน9หยวน จะมี เล อันนี้เลที่นี่เป็นเลอะไรอะ Texas Grill Barbecue แล้วก็เนี่ยแตงกวาแล้วก็ Italian bread คือเหตุผลที่เมื่อกี้เลือกขนมตาลเพราะอะไรรู้ป่ะ คือเงินอะเมื่อกี้ไปซื้อมินิโซมาแล้วก็ ตังเหลือแค่10หยวน10หยวนกับ2สตางค์เขาว่าไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะแล้วทีนี้เนี่ยก็ขี้เกียจกลับไปแลกก็เลยว่าจะแบบตอนแรกจะซื้อ10หยวนไปเลยแล้วก็แบบ10หยวนจบจบไปเลยปรากฏว่า <laughs> กลัวว่าแบบราคาที่ป้ายกับราคาที่ถุงมันจะไม่เท่ากันแล้วมันจะเกินแบบไม่พอเมื่อกี้ก็เลยตัดสินใจได้มา7เป็นเหมือนคล้ายๆปลาหมึก7หยวนแล้วก็ เหลือตังค์กลับบ้านประมาณ3หยวนกับ <laughs> ประมาณ2สตางค์เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ว่า2สตางค์ อันนี้เขามีน้ำปั่นด้วยอ่ะ สวยๆเป็นแบบ เป็นขวดไล่สีแบบสายรุ้งเรนโบว์มาก ตอนนี้เบนมานั่งอยู่ตรงบันได คือเป็นบันไดจริงๆ คือทำไมต้องนั่งอยู่ตรงบันได เพราะว่ามันไม่มีที่นั่งเราก็ต้องรอจนถึงเวลานัดหมาย ทีนี้เนี่ยทำไมถึงกล้านั่งบันได เพราะว่าที่เนี่ยประเทศเนี้ยเหมือนแบบเราทำอะไรก็ได้ เขาดูฟรี ก็เลยแบบมีคนนั่งเลยนั่งตาม ตอนนี้อยู่ในลิฟต์ของโรงแรมที่จีนนะคะ สังเกตได้ว่าที่นี่เขาจะไม่มีชั้น 14 คืออย่างหมายเลขห้องอ่ะเขาก็จะไม่มีเลข 14 เหมือนกันนะ เพราะว่าเขาคงจะถืออะไรเกี่ยวกับเลข 4 นะ แต่ว่ายังมีชั้น 4 ปกตินะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปท่องราตรีกันวันที่2นะคะ กับตลาดหน้าโรงแรมเป็นตลาดกลางคืน ซึ่งเมื่อวานนี้มาในช่วงที่ตลาดวายแล้ว แต่วันนี้ตลาดไม่วายเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าบรรยากาศ อันนี้เป็นในโซนของตลาดนะคะเบก็เดินมา อันนั้นเป็นห้างหรืออะไรไม่รู้อะ ยีเช่นยีเช่นอ่านว่าอะไร เป็นเหมือนห้างขายเสื้อผ้าทางนู้น แล้วก็สองข้างทางเป็นตลาดกลางคืน จะมีร้านขายเสื้อผ้าเป็นซะส่วนใหญ่กับร้านขาย ผลไม้ ตอนนี้ทั้งตัวเบสเหลืออยู่3หยวนเท่านั้นนะคะ 3หยวนถ้าตีเป็นเงินไทยก็15บาทนะคะ ซึ่งก็ไม่น่าจะสามารถซื้ออะไรได้นะคะ ดูกุ้งสิ มีตัวด้วย อันนี้หอย อันนี้อะไรอะเป่าฮื้อหรือว่าอะไร อันนี้เป็นขากลับ อากาศดีมาก อากาศเย็นมากนะ เมื่อกี้ตอนอยู่ที่พระราชวังหยวนหมิงหยวน ไกด์บอกว่า 11 องศา ที่นี่น่าจะ เยอะหน่อย เดี๋ยวเราจะพาไปดูตรงถนนใหญ่นะคะ คือวันนี้เนี่ยรถติดรอบเมืองมากทั้งที่เมื่อวานไม่ติดเลย เราก็อยากจะทราบว่าอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้รถติดขนาดนี้นะ ใช้แต่เปลืองมากอะคือแบบ ตอนนี้เบสกำลังจะเดินไปตรงริมน้ำนะคะ ที่ฮ่องกงถูกมาก ถ้าหากว่าใครชอบช้อปปิ้งเนี่ยต้องมาฮ่องกงให้ได้เลย อันนี้เป็นปากกาที่ออกใหม่ใช่ไหมเย้ได้แล้ว